ว่าด้วยเรื่องการใช้คำศัพท์เก่งใช่ไหมคะ คือเราเคยคุยกันหลายครั้งมากเรื่องการใช้คำศัพท์เก่งนะ มีวิธีหนึ่งที่เรามักจะพูดกันเสมอว่าอยากให้นักเรียนนะจำตัวโครงสร้างประโยคไปด้วยใช่ไหมคะ สมมติหาคำศัพท์แล้วมันจะเจอตัวอย่างประโยคใช่ปะเอออยากให้จำตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยในการจำตัวอย่างประโยคอะบางคนก็จะแบบเอ๊ะคำศัพท์คืออะไรผันยังไง แล้วมันใช้ยังไงนะคะ ก็จะเห็นคำชี้หรือวิธีการใช้เพิ่มเติม แต่ทีนี้จะมีอยู่วิธีหนึ่งเว้ยทุกคน สมมติเรารู้จักคำหนึ่งคำว่าล่ม สมมติคำว่าล่มใช่ปะล่ม เรารู้ว่าคำว่าล่มคือ우산ใช่ไหม우산ทีนี้หุบล่มคืออะไร กางร่มคืออะไร ใช้ร่มคืออะไรพกร่มไปด้วยคืออะไรแบบเนี้ยที่จะทำให้เรารู้คำศัพท์เพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันคือแบบรู้แล้วก็หยิบออกมาใช้เลย อย่างคำว่าล่มเมื่อกี้ใช่ปะ우산을 가져오다เห็นไหมเอาร่มมา잃어버리다จะมีกลุ่มคำศัพท์แบบมากมายนะคะ ที่ตามมากับคำศัพท์คำเดียว แล้วก็อะไรที่มันใช้บ่อยๆใช้คู่กันบ่อยๆเราควรจะรู้คำศัพท์ที่มันคู่กัน อย่างเงี้ยเมื่อกี้น่าจะเป็นคำนามกับคำกริยามาจับคู่กัน ก็จะได้เป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมวิธีการใช้แบบเนี้ยเขมาเตรียมมาให้ทุกคน ชื่อว่า 100 คำศัพท์จับคู่ทุกคนเห็นปะ100 คำศัพท์จับคู่นะคะ ตอนเนี้ยอันเนี้ยน้องอ่ะคือตัวต้นฉบับกำลังคัดกรองอยู่ว่าจะมีอะไรที่จะได้ไปกับเราต่อบ้างนะคะ แล้วก็ 100 คำศัพท์จับคู่ชุดเนี้ยเขมจะทำเป็นของขวัญให้ทุกคนในรอบวันเปิดตัวที่จะมากับน้องที่เราคุยกันไปครั้งที่แล้วเนาะหนังสือสูตรสร้างประโยคเกาหลีเนาะตอนนี้เขมกำลังไล่ดูคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่นะคะว่าชอบเนื้อหาแบบไหน อยากจะได้สูตรแบบไหน ประโยคแบบไหนที่คิดว่าในภาษาเกาหลีอยากจะพูดได้แบบไหนโดยไม่ต้องคำนึงว่าแบบจะมีไวยากรณ์กี่ตัวในประโยคไม่ต้องคิดเดี๋ยวบอกเขมเลยว่าอยากได้สูตรแบบไหนเดี๋ยวเขมจะไปดูสูตรที่คนเกาหลีเขาใช้บ่อยแล้วเดี๋ยวเขมจะไปดูประโยคเกาหลีว่าคนเกาหลีเขาใช้รูปแบบไหนในการพูดกันด้วยสูตรนี้ เพื่อที่เวลาปรับใช้ทุกคนจะได้เปลี่ยนแค่คำกริยาทุกคนจะได้เปลี่ยนแค่คำนามแล้วก็เอาไปพูดได้เลย ตอนนี้น้องอ่ะยังอยู่ในระหว่างจัดทำดังนั้นถ้าใครมีรูปแบบประโยคแบบไหนที่อยากพูดได้คอมเมนต์บอกเขมที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วน 100 ศัพท์จับคู่อันเนี้ยคือเขมให้ไปเป็นของขวัญเฉพาะรอบเปิดตัวคือแบบว่าคำไหนที่ต้องใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันแล้วก็จับคู่มาให้เนี่ยเวลาเอาไปเปลี่ยนใช้กับสูตรจะทำให้ทุกคนใช้ประโยคได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ใช้ได้เร็วมากขึ้นค่ะตอนนี้เริ่มมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาแล้วนะคะยังไงทุกคนรอติดตามนะคะไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้เขมเข้ามาบอกแบบเร่งด่วนแล้วก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับสูตรพูดเกาหลีเดี๋ยวเขมจะอัปเดตให้ฟังด่วนๆนะคะ หรือติดตามน้องที่ LINE @sikhemkr นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเขมแจ้งช่องทางนั้นก่อนค่ะ